ในพุทธศาสนาสายทิเบตนี่นะครับ มีเรื่องเล่าที่น่าทึ่งมากๆเลย เกี่ยวกับโยคีท่านหนึ่งที่มีฤทธิ์ถึงขั้นหยุดดวงอาทิตย์ไว้กลางฟ้าได้ ท่านผู้นี้ก็คือคุรุยินิมาโอเซอร์ หรือที่เรียกกันว่าโยคีแห่งรัศมีตะวันค่ะ แต่เรื่องราวของท่านเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่นิทานโชว์ปาฏิหาริย์ธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นบทเรียนที่ซ่อนรหัสลึกซึ้งเกี่ยวกับการตื่นรู้เอาไว้เลยล่ะครับ เรามาลองไขรหัสที่ซ่อนอยู่ในตำนานบทนี้ไปพร้อม ๆ กันดีกว่าครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นที่เมืองพาราณสีครับ เมืองที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองนี่เอง มีโยคีพเนจรท่านหนึ่ง ได้เดินเข้าไปในโรงสุรา และที่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่จะกลายเป็นตำนานเล่าขานไปอีกนานแสนนาน
คือโยคีท่านนี้นะครับ ดื่มเหล้าเข้าไปเยอะมาก เยอะแบบไม่น่าเชื่อเลย เขาว่ากันว่าน่าจะมากถึง 500 ไหเลยทีเดียว แต่ที่มันแปลกก็คือ แทนที่ท่านจะเมาใช่ไหมครับ ไม่เลยครับ ร่างกายกลับยิ่งดูเปล่งปลั่งมีรัศมีขึ้นมาซะงั้นน่ะ พอถึงเวลาต้องจ่ายเงิน ปรากฏว่าท่านไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่สลึงเดียว ก็เลยให้คำสัญญากับเจ้าของร้านไว้ครับว่า ข้าจะจ่ายเงินให้เมื่อตะวันตกดิน
และนี่คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องเลยครับ คือเพื่อรักษาสัจจะของตัวเอง แต่ก็ยังไม่มีเงินจ่ายนะ ท่านก็เลยใช้อิทธิฤทธิ์เลยครับ บางตำราก็บอกว่าท่านใช้นิ้วชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ บางตำราก็บอกว่าท่านใช้กริชปักลงบนเงาของตัวเอง แล้วก็ตรึงดวงอาทิตย์เอาไว้กลางท้องฟ้าแบบนั้นเลย ไม่ให้มันขยับไปไหน ไม่ให้มันตกดิน
ลองนึกภาพตามนะครับ ดวงอาทิตย์ค้างตึงอยู่บนฟ้า ไม่ตกดิน นานถึง 7 วันเต็มๆ โอ้โห ทั่วทั้งเมืองพาราณสีนี่คือวุ่นวายโกลาหลกันไปหมดเลยครับ ร้อนก็ร้อน จนเรื่องนี้ไปถึงหูของกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองเข้า ท่านก็เลยต้องเสด็จมาดูด้วยตัวเองเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอทรงรู้เรื่องทั้งหมดเท่านั้นแหละครับ ก็เลยอาสาจ่ายค่าเหล้าทั้งหมดให้ แล้วพอจ่ายเงินปุ๊บ ดวงอาทิตย์ก็กลับมาเคลื่อนที่ ตกดินไปตามปกติเลยครับ
ทีนี้คำถามสำคัญมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่การโชว์พลังโชว์อิทธิฤทธิ์ธรรมดาธรรมดา หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ เบื้องหลังการกระทำที่ดูพิลึกพิลั่นแบบนี้กันแน่
เพื่อที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของโยคีผู้ทรงพลังคนนี้กันก่อนเลย ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนกันแน่
ชื่อของท่านคือนยิมา โอเซอร์ครับ ซึ่งเป็นภาษาทิเบตนะคำว่านยิมาเนี่ยแปลว่าดวงอาทิตย์ ส่วนโอเซอร์แปลว่ารัศมีหรือว่าลำแสง พอมารวมกันก็เลยมีความหมายว่า รัศมีแห่งดวงตะวันนั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่สาดส่องเข้าไปทำลายความมืดมิด ของความไม่รู้หรืออวิชชาให้หมดไป
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคุรุนยมาโอเซอร์คือหนึ่งใน 8 ปางปาฏิหาริย์ของท่านคุรุรินโปเช หรือที่เรารู้จักกันในนามคุรุปัทมสมภพ ซึ่งเป็นมหาคุรุที่นำพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่ทิเบต ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า 8 ปางเนี่ยไม่ใช่คน 8 คนนะ แต่เป็นเหมือน 8 บทบาทหรือ 8 ภาคแสดงที่สำคัญในภารกิจของท่าน โดยปางนยิมาโอเซอร์เนี่ยคือภาคที่เป็นมหาสิทธาครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ที่เชี่ยวชาญเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ แล้วก็มีสไตล์การสอนที่เรียกว่า ปัญญายาณบ้าบิ่น คือจะใช้วิธีที่มันดูแปลกๆพิสดารหน่อย เพื่อกระตุกให้ลูกศิษย์ได้ตื่นรู้ขึ้นมานั่นเอง แล้วคำถามคือ พลังอำนาจที่มันมหาศาลขนาดนี้ ท่านได้มาจากไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า สถานที่ที่ท่านใช้ฝึกตนเนี่ย มันน่าเกรงขาม แล้วก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ขนาดไหน ตามตำนานเนี่ยนะครับ ท่านไปบำเพ็ญเพียรนานถึง 5 ปีเต็มเลย ในป่าช้าที่ชื่อว่ากุละศกป่า ซึ่งในตำราเขาบรรยายไว้ว่า มันน่ากลัวมากๆครับ เป็นที่ที่คนเอาศพไปทิ้ง มีแม่น้ำที่เต็มไปด้วยเลือดไหลผ่าน คือเหตุผลที่ท่านต้องเลือกสถานที่แบบนี้ ก็เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับความตายแบบตรงๆเลยครับ เพื่อที่จะเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดของชีวิต แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ ท่ามกลางความน่ากลัวของป่าช้าเนี่ยนะ กลับมีสถูปแก้วตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง โอ้โห นี่คือปรัชญาที่ลึกซึ้งมากนะครับ ป่าช้าเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับสังสารวัฏที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความไม่เที่ยง ความตาย แต่สถูปแก้วที่ใสบริสุทธิ์ มันคือสัญลักษณ์ของนิพพานที่ไม่เสื่อมสลาย การที่สองอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันได้ มันกำลังสอนเราว่า ความบริสุทธิ์น่ะมันดำรงอยู่ท่ามกลางความไม่บริสุทธิ์ได้เสมอ แล้วการตรัสรู้เนี่ยก็สามารถค้นพบได้ท่ามกลางความทุกข์นี่แหละครับ และในป่าช้าแห่งนี้นะครับ คนที่มานั่งฟังธรรมจากท่านเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นเหล่าทาคินี ซึ่งก็คือเทพธิดาผู้พิทักษ์ปัญญา ท่านได้ถ่ายทอดคำสอนมนตรยานขั้นลับสุดยอดกับพวกนาง ซึ่งต่อมาเหล่าทาคินีก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้เก็บรักษาสมบัติธรรมเหล่านี้เอาไว้ รอวันที่จะเปิดเผยในอนาคตนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ภาพวาดหรือรูปเคารพของท่านกันบ้างดีกว่า เพราะว่าทุกๆรายละเอียดที่เห็นในภาพเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่เป็นรหัสทางสัญลักษณ์ ที่รอให้เราถอดความหมายออกมาทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เครื่องแต่งกายของท่านนี่เต็มไปด้วยความหมายเลย อย่างการนุ่งห่มหนังเสือเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ของการกำราบความโกรธเกรี้ยวในใจตัวเองให้เชื่อง หรือเครื่องประดับที่ทำจากกระดูกมนุษย์ ก็เพื่อเตือนใจให้เราระลึกถึงความตาย ความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ครับ ซึ่งมันก็คือการใช้ปัญญาที่สว่างไสวเหมือนแสงอาทิตย์นี่แหละ ไปขจัดความมืดบอดของความไม่รู้ให้มันหมดไปนั่นเอง
เอาละครับ ทีนี้เราจะลองเชื่อมโยงตำนานแล้วก็สัญลักษณ์โบราณพวกนี้ เข้ากับผลกระทบที่มันยังคงสืบทอดมาจนถึงผู้ปฏิบัติธรรมในยุคปัจจุบันกันดูบ้างครับ ชื่อนายยิมาโอเซอร์เนี่ยนะครับไม่ได้มีอยู่แค่ในตำนานอย่างเดียวนะ แต่ยังเป็นชื่อของบุคคลสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์ด้วยครับ ท่านก็คือนายกลอนนายยิมาโอเซอร์ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งผู้ค้นพบขุมทรัพย์ธรรม คือท่านเป็นคนที่ไปค้นพบคัมภีร์ชีวประวัติสำคัญสำคัญของคุรุรินโปเชกลับมาได้ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราได้รู้เกี่ยวกับปางต่างๆ ของท่าน ก็มาจากสิ่งที่ท่านนายกลอนนี่แหละครับเป็นคนค้นพบ ดังนั้น พอเรามองทะลุผ่านเรื่องราวที่เป็นตำนานและสัญลักษณ์ทั้งหมดไปแล้วเนี่ย เราจะพบว่าพรที่ผู้ปฏิบัติธรรมมักจะขอจากคุรุนยามาโอเซอร์นั้น มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกเลยก็คือ ขอให้ท่านช่วยขจัดความมืดบอดทางปัญญาออกไป ข้อ 2 คือ พรด้านอายุยืนยาว ให้มีชีวิตที่มั่นคง ดั่งดวงอาทิตย์ที่หยุดนิ่งได้ และข้อสุดท้ายครับ คือขอความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต ได้อย่างองอาจไม่หวาดกลัว สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดของโยคีแห่งรัศมีตะวันเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของโยคีในอดีตเท่านั้นนะ แต่มันเหมือนเป็นคำเชื้อเชิญ ให้เราลองมองกลับเข้ามาในใจของตัวเอง แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า แล้วดวงตะวันแห่งปัญญาที่มันซ่อนอยู่ในใจของทุกคนนั้น ตอนนี้มันพร้อมที่จะสาดส่องแสงเพื่อขจัดความมืดมิดแล้วหรือยัง